กราบสบายดีครับทุกคนอยู่กับช่อง E แครอทบ้านนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Squid Game ใน Roblox กันนะครับ เราจะเริ่มเข้ากันเลยนะครับ นี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เข้าไปได้เลย ตอนนี้เรากำลังเข้านะครับ อันนี้คือตัวผม ตัวจริงของผม นี่ครับตัวผม แล้วผมก็จะไปเดินกันเลย ตอนนี้ผมจะเข้าเกมกันเลยนะครับ ผมไม่รออะไรผมจะเข้าเกมเลย A A U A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  U A A U stop A A U A A U โอ้มีคนเป็นเบคอนเหมือนผมด้วย โอ้ยมีดอกซอตาย ตายแน่ตายแน่แมปแรกตายแน่ตายแน่ว้ายว้ายตายแล้ว อันนี้เราเล่นคอมนะครับ ไม่ได้เล่น iPad อะไรต่างๆนะครับ เราเล่นคอมนะครับ ก็เล่นเป็นแล้วนะครับ แต่ว่า ยังเล่นไม่ค่อยแบบถนัดแบบปุ๊บยังไม่ค่อยทันนะครับ ปุ๊บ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 ยังไม่ค่อยทัน แต่กดเดินกระโดด กดหยิบกดให้อะไรเป็นแล้วนะครับ กด วาร์ปเป็นแล้วนะครับ กดกระโดดเป็นแล้ว ด้วย กดทุกอย่างเป็นเลย แต่ว่าก็แค่กด เร็วๆไม่ทันเฉยๆอุ๊ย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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยกันทัน Hello เขาชื่อว่า Hello ครับ Hello เขาชื่อว่า Hello เราจะไปเกมมาเหมือนกันเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ อะไรครับเนี่ย อ๋อ โอ้โอ้ เกมแรกน่าจะตายแน่ๆเลย ว้า เอาเดินกันกอดก่อนดีกว่า ตรงนี้นะ อุ้ยคนนั้นตายเลยเลยนะ จีเปียตุนีดา โกโกลาโตตีเซียตุนีดา โกลาโตซีเพียตุนีดา โกโกลาโตซี ชีเพียตุนีดา โกโกลาโตชีเพียตุนีดา โกโกลาโตจีเปียตุนีดา โกโกลาโตจีเย้ ชนะ ชนะชนะ เกมแรกผ่านนะคะ โอ้ ดีใจมาก เย้ ดีใจว่ะ ดีใจว่ะ นี่คือตีอ๋ออันนี้ผักอันนี้ผักผักผักนี่ผัก ผักนี่ <laughs> อุ้ย อันนี้พระเอกเลยหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โหคนดังมาแล้วครับโอ้โหดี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 โอ้คนดังมาแล้วครับโอ้โห โอ้โอ้ เออเออ มีคนรักกี่คนแล้วนะครับเลย โอ้ ว้าวโอ้ เราอยู่กลุ่มนี้ดีกว่า อูโดวันนี้โดวาดีปป อาลีซันตาอีกาลาดินตาดีกิริกิริดีดีอาลาดา โอ้โอ้โอ้ อ่า อ่าฮะ พอแล้ว แล้วทำไง แล้ว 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 ให้ทำไง ให้รอนะอ๋อโอเค รอ เราทำยังไงอยู่เนี่ย ฮะ เออ เออ เย้ ข้าชนะ ใคร เธอเคยดูดู มีคนใช้ Robux อ่ะ มีคนใช้ Robux อ่ะขี้โกงอ่ะ โอ้ ขี้โกงอ่ะ นี่คือตัวผมที่กระโดดอยู่เฮ้ย อะไรตรงนี้วะเนี่ย กลุ่มเรามี2 คนแล้ว ไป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 ตรงนี้ตรงนี้ ไม่ทำไง อ๋อ ฮะ ใครจะไปทางไหนวะ อ้า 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 ตายอ่ะ ผมตายครับทุกคนเลย ผมตาย ทำไม โอ้ยนี่ก็ปิดมันเนี่ย
คำเตือน เป็นความรู้
โอ้ย
เริ่มต้นหา
อยู่สูงสุดเลย
และเป็น
ทุกคนสังเกตให้ผมลอยตุ๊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 
ความมั่นคง
อ๋อ ผมลอย
ช่วยคะแนน
ผมลอย ผมลอยเมื่อกี้ผมลอยทุกคนผมลอย
8 9 และ
ผมคือ sigma boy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 
เพาะ
โอ้ดูดู
3
sigma sigma boy sigma boy sigma boy
9 เมษายน
ที่จะก็ อ้ายโดน อะไรครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย
โครงการไม้ดอกเมืองหนาวอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดยะลา หากมีข้อสงสัยและข้อข้องใจ จะปลูกไม้เมืองหนาวได้อย่างไร มีแหล่งไม้ท่องเที่ยวที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา
ว้า ว Words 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 words
เราจะได้พบกับ ที่โครงการไม้ดอกเมืองหนาวอันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านศรีมิตร
words โอ้ดังจังกาตคุยโตสวัสดีกตราจุโต
ตำบล แมระ อำเภอเบตง ซึ่งมีลักษณะภูมิประเทศเป็นเนินต่ำ
ชอบ อย่ามาผลักฉัน
ปกล้อมด้วยภูเขาไม้สายลม
ฉันไม่รักนะ
ซึ่งทำให้มีอากาศหนาวเย็นตลอดปี
โกโก ลาโก ชีเปียตุมีดา
โครงการไม้ดอกเมืองหนาวแห่งนี้ ก่อตั้งขึ้นตามแนวพระราชดำริ
โกโกลา
ขององค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
โต ชีเปียตุมีดา
โดยได้รับความร่วมมือจากจังหวัดยะลา
โกโกลาโต
และศูนย์ศึกษาคุณภาพที่ชุมชนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ชี เปี ยตุมีดา
พัฒนาโครงการนี้ให้เป็นแหล่งเรียนรู้
โก
ศึกษา
โกลา
และพัฒนาการปลูกไม้ดอกเมืองหนาวหลากหลายสายพันธุ์อาทิ
โต ชีเปียตุมีดา
เบญจมาศ
โกโกลา
เยลน่า
โต
มะเรียง
ชี
และไฮเดรนเยียเป็นต้น
เปี ยตุมีดา
เพื่อเป็นต้นแบบให้ชาวบ้าน
โก
และเกษตรกรในพื้นที่นำไปใช้
ลา โต ชี ตุมีดาเย้
และสร้างเสริมอาชีพ
เข้าเร็วเข้าเร็วทุกคน
เลี้ยงดูตนเองได้อย่างยั่งยืน
ผมจะปีนต้นไม้
และจะเป็นแหล่งเรียนรู้โครงการไม้ดอกเมืองหนาว
เฮ้ยผมลอยฟ้า
โดยจะเป็นแหล่งที่ท่องเที่ยว
ผมลอยฟ้าทุกคนดู ผมลอยฟ้า
ทางสังคม
โอ้
และคนในพื้นที่
โอ้ my ดโอ้โอ้
รวมถึงนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวจังหวัดนี้
ชีเพียตึงนี้นะเดี๋ยวขอดูหน่อยของเธอคือสีอะไร
สำนักงาน
ดูเลยทุกคน
สำนักงานท่องเที่ยวจังหวัดโครงการน้ำหลวงเมืองหนาวจึงได้มีโอกาสเข้าร่วมไทย
ดูดิ เอ้ยพี่บิ๊กเก่งใจ มาเลยนะคะทุกคนเราไม่ทะลึ่ง
เรื่องของ
ไม่ทะลึ่งไม่ทะลึ่งเออไม่ไรแน่
องค์การบริหารส่วน องค์การบริการกรมสอบถามข้อมูลได้ที่ 063
เราจะลองเข้าไปในฟาร์มดูนะ
260
คุณกำลังฟัง
เขาได้นิดหนึ่งนะ
สถานีวิทยุกระจายเสียงมณฑลทหารบกที่ 13 ลพบุรี
ดูทุกคนดูเขาได้นิดหนึ่ง
FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์เพื่อการสื่อสาร
อุ้ยคุณคุณไปได้แล้ว
ชุมชน และความมั่นคง
สุดยอดเลย
สนใจผู้สมัครประชาสัมพันธ์วิทยุกระจายติดต่อ
คุณดาวไปเลยนะเนาะ
082 463 2898 และ 036 776 889
กระโดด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 ไอ้กระโดดกระโดดกระโดด
รางวัลสารดี ที่นี่ ช่อง13ลพบุรี FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์
โอเคเราอยู่กลุ่มนี้เราอยู่กลุ่มนี้เราอยู่กลุ่มเดียวกันทั้งหมดเลย เย้ โอ้ยยากอ่ะ
เวลา 18 นาฬิกา
ลองเถอะ ลองเถอะยา ช้า เวลาลีดงอ่ะ ยา
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง
ยา
มณฑลทหารบกที่ 13 ลพบุรี FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์เพื่อการสื่อสารบันเทิงและความมั่นคงของชาติสนใจโฆษณาประชาสั หรือผลิตแว่นตาติดต่อ 032 462 2853 และ
ยาย โอลีดัน
036 776 829
เราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป พระบาทบรมราชโองการ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 วันที่
หมุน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 
10 พฤษภาคมพุทธศักราช 2562
หมุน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  หมุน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 
เพลงดังสายรักเดียวที่นี่สมทบ13ลพบุรี FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์
ตาย ทุกคนเราตาย อ่ะจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณครับบ๊ายบายอย่าลืมมาติดตามกันใหม่นะ บาย